ถ้าไม่นับ Rocco นะครับตัวนี้ก็แพงสุดแล้ว ผมว่าถ้ากำเงินไปล้านหนึ่งก็เกือบไม่ทอนนะครับใช่แล้วในเรื่องของความเดิมก็อย่างที่รู้กันนะฮะกิ๊บอยู่แล้วนะครับเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็คือมันรีดมานิ่มจนประมาณว่าเหมือนรถคอยสปริงอะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้มี รถเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคัน ที่เรียกได้ว่า น่าจะเป็นเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับที่เล่นหากันนะครับแน่นอนนะครับถ้าผมเห็นผมรีวิวรถ Smart Cab เนี่ยต้องไม่ใช่ Smart Cab ธรรมดาแน่นอนนะครับวันนี้ผมอยู่กับ Smart Cab 4x4 นะครับก็คือเอาง่ายๆคือถ้าไม่นับ Rocco นะครับตัวนี้ก็แพงสุดแล้วนะครับ Smart Cab 4x4 นะ 2.8 High ปี 20.21 นะครับหรือ 2564 นะหรือเรียกกันง่ายๆคือตอนครึ่งขับ 4 นะครับกระบะตอนครึ่งขับ 4 ซึ่งเป็นที่เล่นหากันเฉพาะกลุ่ม นะครับเฉพาะกลุ่ม ก็คือปกติโดยทั่วไปเนี่ยถ้าจะขับรถ Prerunner ธรรมดาเนี่ยก็ซื้อ Prerunner ไปนะครับราคารถใหม่ก็ประมาณ 700,000 กว่าบาทนะครับแต่ตัวนี้คือผมว่าถ้ากำเงินไปล้านหนึ่งก็เกือบไม่ทอนอะรวมประกันนะมัน 97 98 อยู่แล้วใช่ไหมนะครับก็พูดง่ายๆคือเป็นกระบะ Smart Cab ที่ราคาล้านหนึ่ง นะครับราคาล้านหนึ่งอันนี้มาเป็นมือสองแล้วนะครับก็ 20 ก็ 2 ปีพูดง่ายๆ2 ปี ปีกว่าๆ2 ปีมาเป็นมือ 2 ก็มี ให้ได้วางจำหน่ายที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วนะครับซึ่งมงคลเองก็กล้าซื้อมาขายแล้วนะครับรถ ที่เป็นกลุ่มแบบนี้เพราะว่าเราเองก็ทำรถ 4x4 เป็นหลักอยู่แล้วนะครับจริงๆก็คือ ในบล็อกเครื่องของGD Gen ที่2เนี่ย ค่อนข้างที่จะเซตมาดี คือ พูดง่ายๆคือถ้าเป็นตัวก่อนนะครับตัวก่อนอย่างตัว gen แรกนะครับเขาบอกว่าเป็นเครื่อง 2008 ก็จริง นะครับแต่ มันยังสู้หลายๆค่ายไม่ได้ นะครับก็เลยปรับ generation ที่2เนี่ยเข้ามาใส่ก็พูดง่ายๆกิวหน้าก็จะเป็นกิวหน้าหล่อเหมือนกันนะครับกิวหน้าหล่อเหมือนกันก็คือเป็นตัว full แล้วนะครับก็จะเป็นไฟหน้านะครับตัดหมอก LED แล้วก็ไฟเป็นใบนะครับใบ LED นะครับไฟสูงไฟต่ำหลอดเดียวกันนะครับไฟ daytime คือ กระบะหน้าหล่อตามสโลแกนเขาอยู่แล้วคือรีโวทรงเนี้ยออกแบบหน้าหล่อก็คือถ้าพูดง่ายๆคือเขาเรียกหน้าหมู หน้าหมูหน้าใหม่นะฮะ นี่เครื่องยนต์ บล็อกที่ใช้ในปัจจุบันของ Toyota ก็คือบล็อกนี้นะครับนะบล็อกเครื่อง GD ตัวนี้เป็น 1 GD FTV นะครับเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูงดีเซลเทอร์โบ 2,755 cc 204 แรงม้าบิด 500 นะครับ นะระบบส่งกำลังเกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับ IMT คือพอ นะครับมี power mode นะหรือว่าก็พูดง่ายๆคือทดแทนเป็นคันเร่งไฟฟ้านั่นแหละนะครับแรงนะครับผมไปลองขับมาแล้วแต่คือพูดง่ายๆคือมันก็ไม่ได้เอาไปขับเร็วจ้าแล้วแต่มันเพิ่มแรงบิดเพิ่มแรงม้าเพื่อสมรรถนะในการที่จะเอาไปลุย นะครับใช่แล้วในเรื่องของความเดิม ก็อย่างที่รู้กันนะฮะ กิ๊บอยู่แล้วนะครับเนี่ย เมื่อสักครู่ที่ผมบอกนะครับเป็นก็ออกมาปลายปีนะครับ October 2020 ก็มาจดเอา มกราคม 2564 นะครับก็ประมาณปีเศษๆนะครับเข้าปีที่2แล้วนะครับเข้าปีที่2แล้ว นะครับเครื่องยนต์ระบบคงความเดิมคือ warranty ศูนย์ก็คือยังอยู่ครบเหมือนเดิม นะครับยังอยู่ครบเหมือนเดิมก็สามารถเจ้าของคนใหม่ก็สามารถที่จะเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับเพราะว่าการจัดเก็บฐานข้อมูลของโตโยต้าคือ เก็บเป็นออนไลน์นะครับออนไลน์เช็คจากเลขตัวถังก็จะรู้ประวัติรถ ซึ่งผมก็เช็คแบบนี้แหละนะครับคัดมาขายจาก ดูจากสายตารอบหนึ่งแล้วก็จะมีประวัติ ให้กับลูกค้าคนใหม่เนี่ยนะครับเอาไปดูแลต่อนะครับก็จะส่งเป็นข้อมูลออนไลน์ให้นะครับอาจจะเป็นการส่งส่วนตัวเพราะว่าบางทีเป็นข้อมูลที่เจ้าของเดิมเขาบางทีถ้าเรามาเอาเปิดเผยทั้งหมดมันก็ไม่ได้นะครับก็ ล้อแม็กเป็น ลาย two-tone นะครับเป็นแม็ก18 นิ้วแก้ไข นะครับ เป็นซีรีส์ยางตัว18 นิ้วแล้วนะครับเป็นซีรีส์ยางตัว 265 60 R18 คือถ้าเป็นตัวที่ใช้ในตัว วีโก้ตัวก่อนนะครับถ้าเป็นรถ Prerunner เนี่ยวีโก้ตัวก่อนนะผมจำผิดมันจะเป็นแม็ก17 นิ้ว นะครับเป็นแม็ก17 นิ้วถ้าเป็นตัวที่ใช้ในตัว แชมป์ที่เราเคยรีวิวไป นะครับ ก็ จริงๆก็หลายๆคนเอารถ 4 wheel ไปแต่งเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแม็กออฟเซ็ตกันหมดนะ <laughs> เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางกันออกอันนี้คือสเปคเดิมๆโรงงานนะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเกรดเปลี่ยนอะไรนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนเกรดเปลี่ยนอะไรเพียงแต่ว่าก็จะมีการ ปรับแต่งช่วงล่างนะครับปรับแต่งช่วงล่างก็คือพูดง่ายๆก็คือ ถ้า เข้าใจง่ายคือรีดแหนบ ทำให้แหนบบางลงคือทุกวันนี้รถกระบะมันเป็นรถแหนบก็จริงนะครับเป็นรถแหนบก็จริงแต่ว่าเขาเซ็ตให้มันนิ่ม บางทีถ้าผมว่ารถ 4x4 เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ต้องการความนิ่มนะเพราะบางคนเอาไปเนี่ยก็คือรื้อทำช่วงล่างใหม่อะไรประมาณนั้นเพราะมันนิ่มบางทีมันนิ่มมันย้วยเกินแล้วก็โดยส่วนใหญ่ที่คนซื้อรถตอนครึ่ง 4x4 เนี่ยก็จะเอาไป แต่ง หรือเอาไปลุยใช้แล้วช่วงล่างที่เดิมๆมากับรถเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการเปลี่ยนออกนะครับถ้าใครเอาไปลุยแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเอาไปใช้งานแบบไม่ได้หนักมากเนี่ยแต่ต้องการขับ4เนี่ยคือมันเซ็ตมาดี นะครับคือเขาก็เคลมว่าช่วงล่างเขาก็นิ่มๆเลยนิ่มๆเลย แต่มันก็นิ่มจริงๆนะครับนิ่มที่นิ่มจนย้วย แล้วก็ ภายในนะครับภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับปรับเบาะไฟฟ้าเฉพาะข้างคนขับนะครับตัวนี้แล้วก็เพิ่มเติมที่เรายังไม่เจอในรถแคปเลยก็คือกระจกออโต้ นะครับกระจกออโต้ขึ้นลงทั้ง2บาน ทั้ง2บานแล้วก็ก่อนที่จะไปพูดถึงในภายในเนี่ยก็คือระบบความปลอดภัยนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะฮะก็คือ มันจะมีแอร์แบ็กห้องผู้โดยสารนะครับซึ่งเราจะอาจจะยัง ไม่เจอยังไม่ต้องใช้มาหรอกแต่ผมบอกเฉยๆนะครับเนี่ยมันจะมี แอร์แบ็กนะครับ ระบบนิรภัยนะ อันนี้คือระบบความปลอดภัยที่ทางโตโยต้าใส่ใจเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งแต่ก่อนคือทางโตโยต้าไม่ได้มีให้มาผมก็เลยขออนุญาตพูดถึงนิดนึงนะครับพูดถึงนิดนึง แล้วก็พูดถึงเรื่องของราคานะครับผมบอกราคารถใหม่ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ฮะผมตีไปล้านหนึ่ง นะครับ90 ปลายตอนนี้ผมขายราคามือ2อยู่ตอนนี้ 759,000 บาทนะครับ 759,000 บาท รถที่ซื้อมาจาก Toyota Leasing ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเป็นรถนิติบุคคลนะครับกรณีซื้อเงินสดไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับซื้อเงินผ่อนคือราคา 759,000 บาทก็เซฟไปประมาณ 200,000 กว่าบาท นะครับคือไม่เล่นหาต้องบอกว่าตกใจนะ ถ้าใครไม่เล่นตกใจ คือแพงอ่ะ แพงนะแพงนะครับอันนี้คือกระบะ Smart Cab ตัวท็อปนะครับก็จะเป็น push start นะครับ push start มาตรวัดก็ยังคงเป็นเรือนไมล์นะครับ กึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับเหมือนเดิมเป็นเรือนไมล์ขาว ไอ้ที่ทำมาไอ้ความเร็วสูงสุด200เนี่ยวิ่งได้จริงๆ นะครับวิ่งได้จริงๆนะครับ เคยมีคน test ไป100เท่าไหร่นะ เดิมๆนี่แหละนะครับเปิด power mode นะครับ Chain IMT เนี่ยประมาณ195นะครับผมดูใน YouTube นะผมไม่กล้าไปลองขนาดนั้นหรอก นะครับเขาวิ่งถึงจริงนะครับก็ต้องจะแรงจริงของเขาแหละนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือตัวนี้ก็จะให้ Cruise Control มานะครับ Cruise Control ก็ตัวเดียวกันกับที่ใช้ในFortuner นะครับเป็น Cruise ที่แบบไม่ได้ช่วยแบบอันนี้นะต้องเบรกเองเหมือนเดิมนะครับเบรกเองเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ใช่ Adaptive นะครับเป็น Cruise Control ธรรมดาที่มีติดรถในตัวที่ใช้ใน Rocco หรือใช้ใน Fortuner เป็นตัวเดียวกันนะครับเป็นตัวเดียวกันเลขไมล์อยู่ 40,000 กิโล นะครับปีเศษเข้าปีที่ 2 แล้วนะครับประมาณนี้นะครับ warranty ศูนย์ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มเติมก็คือจอจากเดิมที่เป็น 7 นิ้วก็จะเป็น 8 นิ้วนะครับใหญ่มากนะครับแล้วก็อัปเกรดบางส่วนเป็นเมนูฟังก์ชันภาษาไทยก็ใช้งานได้ง่ายนะครับใช้งานได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายเพราะบางทีถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ มันต้องไปอ่านคู่มือแต่อันนี้ก็ไม่ต้องอ่านนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย เครื่องส่งเครื่องเสียงแล้วก็ กล้องถอย นะครับก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้น กล้องขนาด 8 นิ้ว นะครับถ้ามันแบบรำคาญก็ปิดสามารถปิดได้นะครับเดี๋ยว ครับตัว parking นะครับใครรำคาญแบบเซนเซอร์ก็ปิดเปิดนะครับ บางคนไม่ชอบมันดังหนวกหูนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมก็คือ จากตัวเดิมก็คือเอาตัวของFortuner แหละนะครับ Fortuner แล้วก็ Rocco ตัวท็อปมาใส่เพราะแต่ก่อนมันจะไม่มีนะครับพวกIMT มีอยู่แล้วนะครับ IMT มีอยู่แล้วนะเกียร์อัจฉริยะของเขาเนี่ยนะครับ DSC เนี่ยนะครับอาจจะเจอในตัวFortuner แล้วก็ Rocco ตัวท็อปนะครับ VSC Diff Lock นะแล้วก็ 4 Wheel นะครับ อันนี้คือครบสูตรนะครับครบสูตรคือเอา pattern ของ รถตัวท็อปเนี่ยนะครับตัวท็อป เอามาใส่ในตัวนี้ ก็มันถึงแพงไง มันถึงแพง นะครับเป็น option ฟังก์ชันเดียวกันกับที่มีในตัว Rocco ตัวท็อปแล้วก็ Fortuner ตัวท็อป นะครับตัวที่เป็นตัวก่อนหน้านี้นะครับมีฉะนั้นแล้วตัวนี้มีครบจบกับบล็อกเครื่อง 2008 ก็พูดถึงในเรื่องของตำหนิก็มีรอยนะครับมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยแทบมองไม่เห็นนะครับก็ถือว่ายังใหม่อยู่ ไม่ใช่รถมือสองเองจะบอกว่า perfect ไปทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ราคามีให้เล่นหาแล้วนะมือสอง ตอนครึ่งขับ4นี่แหละนะครับสภาพอย่างนี้ไม่ต้องเดินทางมาดูรถให้เสียเวลานะครับรอรับรถ ที่บ้านได้เลยนะครับรอรับรถที่บ้านได้เลย นะ เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยผมพูดถึงช่วงล่างเมื่อสักครู่เนี่ยสังเกตว่า แหนบเนี่ยเขารีดมาซะบางมากเลยนะครับรีดมาซะบางมาก คือ เหมือนคือผมจะบอกว่ายังไงถ้าให้เปรียบเทียบกับตัว สมัยก่อนเนี่ยก็คือมันรีดมานิ่มจนประมาณว่าเหมือนรถคอยสปริงอะ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น ก็ถือว่าดีนะเป็นการพัฒนารถกระบะ ให้มีช่วงล่างที่ ให้ความนิ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับนะ4x4 diff lock ใครที่อยากจะได้ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ท็อปสุดแล้วนะครับในถ้าไม่นับตัวรุ่นพิเศษนะครับถ้าไม่นับตัวรุ่น Rocco ก็ตัวนี้ 2.8 High ตอนครึ่งปี 20.21 ไมล์ 40,000 โล 759,000 บาทนะครับฟังก์ชัน option ก็ผมก็มาเล่าให้ฟังคร่าวๆเบื้องต้นหรือว่าใครอยากจะนะครับมาลองขับนะครับมาลองขับถ้าช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับวันหยุดมีหลายวันนะเดือนพฤษภานะครับก็แวะมาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีเปิดทำการทุกๆวัน นะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับทุกเงื่อนไขนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะดาวเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้จัดได้ ถ้าเป็นแบรนด์โตโยต้าก็ไม่ต้องห่วงนะจัดได้เยอะนะครับจัดได้เยอะนะครับจะออกแบบฟรีดงฟรีดาวได้หมดนะครับแล้วแต่เงื่อนไขได้หมดดาวมากดาวน้อย ว่ากันโทรหาส.ศักดาได้เลยนะครับหรืออยากจะด้วยรุ่นที่มันถูกกว่านี้ก็ว่ากันมีแต่ว่าวันนี้เอาของใหม่มาโชว์กันก่อนนะครับก็ฝากไว้อีก1รุ่น1คันสำหรับคนที่ต้องการที่จะเล่นหา นะต้องการที่จะเล่นหากระบะเฉพาะกลุ่มนะครับตอนครึ่งขับ 4 ก็ฝาก TOYOTA REVO SMART CAB นะครับ 2.8 HIGH ขับ 4 เกียร์ธรรมดา 2021 40,000 โล 759,000 บาท คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกหนึ่งคัน หรือโทรสอบถามสายตรงได้เลยนะที่ส.ศักดานะครับเบอร์โทรบนปก YouTube ด้านล่างคลิป หรือที่ขึ้นบนหน้าจอ และก็อีกทีที่ 0997591779 นะครับ 0997591779 นะครับเบอร์โทรของส.ศักดานะครับโทรมาสั่งจองจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะมีคันเดียวนะครับได้มาทีละคันเพราะว่ามันแพงนะครับลงทุนเยอะ <laughs> ฝากไว้แล้วกันนะครับฝากติดตามขอบคุณทั้ง 180,000 subscribe ที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับฝากช่องรถมือ 2 มงคลเซ็นเตอร์นะครับช่องเล็กๆที่เกี่ยวกับรถมือ2นะครับฝากไว้ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรือว่าใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามให้กำลังใจคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเผื่ออยากจะได้รุ่นอื่นหรือรุ่นไหนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งขอบคุณสำหรับรีโวหน้าหล่อนะครับ 4x4 กับส.ศักดาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ